สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ รุ่นใหม่ที่อยู่ในโชว์รูมตอนนี้นะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ และมีแท่นชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ในตัวค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้มีใบมีดดันดีน่านะคะ และโรตารี่จอบหมุนตาช้างนะคะ สภาพสวยราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Special นะคะ รุ่นใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวโบพามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ รอย mark จากของใหม่นะคะ จุด mark จากของใหม่ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะคะ ลูกค้าดูตามสายเลสนะคะ เป็นสีทองจากโรงงานทั้งหมดนะคะ สวยมากๆนะคะ สีเดิมไม่มีรอยแกะท่อนคลัตช์นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ยังไม่มีสนิมน้ำกินนะคะ สวยมากๆค่ะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Special ตัวนี้นะคะ สำหรับชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย เป็นเกียร์ Synchro Shuttle สะดวกต่อการใช้งานนะคะ สวยมากๆนะคะ ได้อุปกรณ์ครบจุกๆเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เบาะนะคะไม่มีตำหนิขาดค่ะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สีเดิมคู่ตัวทั้งหมดนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนี่ค่ะ พร้อมลงไร่ลงนานะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์ครบถึง สาม ชิ้นนะคะ มีใบมีดดันดิน่า โรตารี่จอบหมุนและผานหกตาช้างนะคะ ท่านใดที่หาอยู่นะคะ รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Special นะคะ ใช้งานน้อยอุปกรณ์ครบมือค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้ามีรอยขีดข่วนนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ ลูกค้า แต่สภาพดอกยางยังดีอยู่นะคะเป็นยางยี่ห้อโอตานิค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ ดอกเต็มนะคะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ เป็นยางแท้ยี่ห้อโอตานิเช่นกันค่ะ ยางคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถกันบ้างนะคะด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รถสวยค่ะ สีเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ท่านใดที่หาอยู่นะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะ ทั้งใบมีดดันดีน่า โรตารี่ก็สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม ตาช้าง ลูกค้าดูใบค่ะ ใบเต็มนะคะ รถสวยมากๆ และมีผานหกให้อีกหนึ่งพวงนะคะ สำหรับตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะ ต่อเต่าคอควาย เก้าหกสี่แปด อุตรดิตถ์นะคะ ท่านใดสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายป้ายทะเบียนโบมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ ได้อุปกรณ์ครบมือราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนคลาสนะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อุปกรณ์ครบมือนะคะ ใบมีดดันดีน่าผ่านหก และโรตารี่จอบหมุนตัวนี้ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ส่งให้ฟรีถึงบ้านหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถ ลูกค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย